ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกัน กับช่องแม่นครศรีแปดเก้านะคะ กับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งไลค์นะคะสำหรับวันนี้เนาะ อีกหนึ่งคลิปหนึ่งไลค์คลิปนี้ไลค์นี้จะเป็นชุดสองตัวบนล่างนะคะ ชุดสองตัวบนล่างชุดจับคู่ให้นะคะ ชุดจับคู่ให้เด่นๆเลยนะคะ บนล่างชุดสองตัว ไปล่างไปบนได้กลับตัวได้นะคะ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้ หรือเข้ามาดูย้อนหลังแม่ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวแม่ด้วยนะคะ อ่า ทักทายพูดคุยกันก่อนนะคะ อ่าดีใจด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานเนาะ สำหรับเมื่อวานหน่อย นะคะ เมื่อวานทำคลิปให้สามคลิปเลยนะคะ เมื่อวาน รัฐบาลแล้วก็ ชุดตัววิ่งตัวรูดนะคะเมื่อวานรัฐบาลแล้วก็ลาว พัฒนา ของวันนี้นะคะแม่ลงให้แล้ว แล้วก็หน่อย รวมสำหรับเมื่อวาน ผลปรากฏว่า ผลเฉลยออกมาลูกเอออะไรมันจะขนาดนั้น เด้งบนล่างเลยนะลูกนะ เออถ้าว่าไม่นับกาชาดตั้งแต่รอบอืม รอบพีนะคะรอบพีถ้าเราไม่นับกาชาด ก็ จะเด้ง ที่แปดเก้าเก้าแปดนะคะรอบพีนะคะ แล้วก็ไปเด้ง รอบปกติบนล่างสองเจ็ดไม่ต้องกลับเลยสองเจ็ด ทั้งบนทั้งล่างข้างบนออกหนึ่งสองเจ็ดข้างล่างออกสองเจ็ด โอ้โหสุดยอดไปเลยนะลูกเนาะ สุดยอดไปเลย ในความเฮงความปังของเมื่อวานนะคะ แม่ก็ดีใจกับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกๆแบบสุดๆเลยเมื่อวาน ดีใจจริงๆ ส่วนมากบางทีมันก็จะเด้งแต่ล่างอย่างเดียวนะลูกนะเด้งล่างมั่งบนมั่งอย่างเงี้ย บางทีก็สองรอบ บางทีก็รอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะลูกนะ แต่เมื่อวานสุดๆไปเลยบนล่าง ก็ดีใจนะคะ กับแนวทางตัวเลขของแม่ทำให้ลูกลูกและก็ เอฟ ซี ได้มีเงินมีทองนะคะ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ อืมเนี่ยนี่แล้วก็เป็นอย่างที่คาดหมายนะลูกนะเมื่อวานนะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะลูกนะ แม่ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าอะไรจะขนาดนั้นเนาะมันเป็นตัวเจาะทั้งสองตัวเลยใช่ไหมเมื่อวาน ที่ใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะ เนี่ยค่ะ เนาะเนี่ยค่ะ เป็นตัวเจาะเลยนะคะ เมื่อวาน เป็นตัวเจาะเด้งๆของเราเลยนะคะ เมื่อวาน เป็นตัวเจาะเด้งๆเลย ทั้งสองเจ็ดทั้งเก้าแปดแปดเก้านี้นะลูกนะ เก้าแปดแปดเก้ารู้สึกว่าจะได้กลับหน่อยนะลูกนะ แต่สองเจ็ดนี่คือตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวเจาะทั้งสองชุดเลย โอ้ย สุดยอดเยี่ยมยอดสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้สำหรับที่แม่พูดไว้นะลูกนะ อ่า ร่วมบุญกฐินนะคะ เป็นครั้งแรกที่แม่มาบอกบุญนะคะ เป็นครั้งแรกที่แม่มาบอกบุญ ใครมีโชคมีลาภแล้วกับแนวทางตัวเลขที่แม่วางให้ ก็ร่วมทำบุญ บุญกฐินนะลูกนะ สร้างบุญร่วมกันนะคะ มาบอกบุญ บุญกฐินวันที่สิบห้านะลูกนะ สิบห้าพฤศจิกายนนี่แหละ หกหกเนี่ยนะคะ อ่า อันนี้เป็นเบอร์พร้อมเพย์นะลูกนะ พร้อมเพย์โอนได้นะคะ พร้อมเพย์ค่ะ โอนแล้วส่งสลิปด้วยนะลูกนะ เพราะว่าเบอร์นี้มันจะเป็นเบอร์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เป็นเบอร์พร้อมเพย์ไปในตัวนะคะ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ก็ทักเบอร์นี้นะลูกนะ ส่งสลิปมาด้วย เพราะแม่จะได้เอารายชื่อ มาลงนะลูกนะ รายชื่อมาลง จะได้ ได้ให้พระอาจารย์ท่านสวด จะได้รับบุญรับพรร่วมกันนะลูกนะ จ้ะ อ่า แนวทางตัวเลขสำหรับไลฟ์นี้ คลิปนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวนะลูกนะ ชุดสองตัวบนล่างของรัฐบาล แล้วก็เสร็จจากคลิปนี้ไลฟ์นี้แม่ก็จะไปไลฟ์เอ่อหน่อยนะคะ จะไปวางแนวทางหน่อยให้นะคะ ชุดนี้ไลฟ์นี้ก็จะเป็นของรัฐบาลก่อนชุด จับคู่สองตัวบนล่างนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดแม่ก็ลงให้แล้วสำหรับเมื่อวานนะคะ แม่จะลงเป็นคลิปคลิปไป แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายแม่ก็จะเอา มารวมให้แล้วก็ จะจับจับมัดนะลูกนะจะจับมัดเป็นชุดสามตัวให้ ชุดสามตัวก็จะมีอยู่อยู่สัก สามถึงสี่ชุดนะลูกนะเป็นชุดตัวเด่นแล้วก็ชุดรองนะคะ ชุดตัวเด่นแล้วก็ชุดรอง แล้วก็ชุดจับคู่แม่ก็จะวงกลมให้ กับ โค้งสุดท้ายนะคะสำหรับชุดสองตัวบนล่างแม่ก็จะ วงกลมให้นะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ วางให้ลูกไปพิจารณาก่อนนะคะ แม่ปรับสูตรใหม่ลูก ปรับสูตรใหม่ เพื่อที่เราจะได้มีโชคมีลาภร่วมกันอีกนะคะ ใครที่ผิดหวังจากงวดที่แล้วก็มาเอาทุน คืนกับงวดนี้เลยแต่ถ้าใครที่ ได้หน่อยเมื่อวานนี้ก็ดีใจด้วยนะลูกนะ เราก็เอาคืนสำเร็จได้สำหรับเมื่อวาน เด้งไปที่สองหน่อยเลยนะคะเมื่อวาน เด้งไปที่สองหน่อยเลยก็คือใครที่ อ่าอกหักจากรัฐบาลมา ก็มาเอาคืนกับหน่อยเมื่อวานนี้โอเคเลยนะลูกนะปังๆกันไปนะคะ เฮงๆปังๆเลย ใครที่ยังมั่นใจ ในแนวทางตัวเลขที่แม่วางให้ ก็จะหลุดนะลูกนะ จะหลุด จากที่เราอกหักจากรัฐบาลมาก็จะได้มาเอาคืน กับ หน่อย นะคะแล้วก็วันนี้ก็จะมีของ เออลาวพัฒนาด้วยนะลูกนะวันนี้นะ ลาวพัฒนาก็เข้าไปดูได้เลยเพราะว่าแม่วางให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ส่วนลาวพัฒนาวางให้แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้ บางทีวันนี้เราจะได้คุยกันยาวสักนิดนึงนะลูกนะ จะได้คุยกันยาว ก็แนวทางตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะลูกเนาะมันเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลข ที่มานำเสนอนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่าน ไม่ต้องมาว่าไม่ต้องมาบุรีดราม่านะลูกนะ มันมีเข้ามีหลุดนะคะทุกอาจารย์ทุกสำนักแหละเนาะลูกเนาะ จากที่อาจารย์ที่ ท่านที่ดังๆท่านก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน เพราะว่าแม่ก็เป็นแค่ช่องเล็กๆอย่างนี้มันก็ยัง ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครมันก็อย่างว่าเอาแต่ของตัวเองนะลูกนะมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน นะคะ ให้เข้าใจกับทางช่องแล้วก็ตัวแม่ไว้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย ว่าแนวทางมันจะไปทางไหนเนาะวันนี้เนาะ ไปไหนกันหมดเนาะวันนี้เนาะไม่มีใครเข้ามาดูเลย ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ มาดูชุดแรกของเราเลยนะคะ ชุดแรก ชุดที่สองค่ะ บางทีแม่ก็ไลฟ์ไม่เป็นเวลานะลูกนะมันไม่เป็นเวลาบางทีลูกๆก็ จะเข้ามาดู เวลาเดิมๆบางทีเพราะว่าวันนี้แม่ไม่ว่างเพราะว่า ตอนตีหนึ่งแม่ก็ต้องไปธุระนะคะแม่ก็เลยต้องรีบมาไลฟ์ให้นะคะวันนี้ ชัดนะคะ แคปได้แคปจดได้จดเลยค่ะ แคปเลยนะคะแคปเลย สุดท้ายนี้แม่ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนโชคดีนะคะ กับแนวทางตัวเลขที่แม่มาเป็นเลขลาภสะพานบุญให้เนาะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะมันเป็นเพียงแค่แนวทาง ให้ไปจัดซื้อ แนวทางของรัฐบาล ลอตเตอรี่นะลูกนะเดี๋ยวลอตเตอรี่ก็ออกมาแล้วไม่กี่วันแล้วนะคะ ไม่รู้ วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ สุดท้ายนี้แม่ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จในมือของลูกๆและ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆวัน โชคดีสวัสดีค่ะพบกันไลน์หน้านะคะ